สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รับกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวของกุมภีนิมิตค่ะ เป็นสัตว์วิเศษจากป่าหิมพานต์
ครับ สวัสดีนะครับ ก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งของคติความเชื่อ แล้วก็จินตนาการของไทยที่น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนาะก็คือเป็นสัตว์ในจินตนาการที่ผสมรูปลักษณ์ได้ เอ่อเรียกว่าสุดขั้วเลยก็ได้นะคะ
อืม สุดขั้วจริง ๆ ครับ
แหล่งข้อมูลเราก็มีทั้งรายละเอียดลักษณะ แล้วก็ที่มาที่ไปในวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ ลองมาดูกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับผมคำว่าป่าหิมพานต์นี่ก็คือป่าในตำนานตามคติไตรภูมินะครับ อยู่แถวแถวเชิงเขาพระสุเมรุ
อ๋อค่ะ
เป็นที่อยู่ของสัตว์วิเศษเยอะแยะเลย ที่เราเรียกรวมๆว่าสัตว์หิมพานต์กุมภีนิมิตก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่รูปลักษณ์กันก่อนเลย ข้อมูลบอกว่าส่วนที่เด่นๆเลยคือท่อนบน ตั้งแต่หัวลงมาถึงลำตัว เป็นลักษณะของเทพ ซึ่งเอ่อภาพลักษณ์แบบนี้ก็สื่อถึงความสูงส่งความดีงาม
ใช่ครับ ความศักดิ์สิทธิ์อะไรทำนองนั้น ชัดเจนเลย รู้กันดีว่าทรงพลังดุดัน เป็นเจ้าแห่งผืนน้ำเลยก็ว่าได้ มันคือการคอนทราสต์ที่แบบน่าสนใจมากระหว่างความเป็นทิพย์กับความเป็นสัตว์
นั่นสิคะ เทพกับจระเข้อยู่ในร่างเดียวกัน การผสมผสานแบบนี้มันต้องมี อืม ความหมายอะไรซ่อนอยู่แน่ ๆ เลยค่ะ
ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ คือการรวมเอาลักษณะเทพ ซึ่งปกติเราจะโยงกับสวรรค์หรือโลกมนุษย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กับจระเข้ซึ่งเป็นสัตว์น้ำมาไว้ด้วยกันเนี่ยอาจจะมองได้หลายอย่างนะ อย่างแรกอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อกัน หรือครอบคลุมพื้นที่ที่ต่างกันไปเลย ทั้งบกบนฟ้าในน้ำ
อ๋อ เหมือนรวมทุกอย่างไว้ในตัวเดียว
ประมาณนั้นครับ หรืออาจจะสื่อถึงการหลอมรวมพลังอำนาจที่ต่างกันสุดขั้ว คือมีทั้งความสง่างามศักดิ์สิทธิ์แบบเทพ แล้วก็ความแข็งแกร่งดุดันแบบสัตว์ร้าย อยู่ในตัวตนเดียวกัน
การหลอมรวมพลังที่ต่างขั้ว ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยนะคะ แล้วเจ้ากุมพินนิมิตนี้ไม่ได้มีแค่ในจินตนาการลอย ๆ ใช่ไหมคะ เห็นข้อมูลบอกว่าปรากฏในวรรณคดีสำคัญด้วย
ถูกต้องครับ และไม่ใช่แค่วรรณคดีทั่วไปนะ แต่เป็นเรื่องสำคัญอย่างไตรภูมิพระร่วง
โอ้โห ไตรภูมิพระร่วงเลย
ครับ ซึ่งถือเป็นวรรณกรรมทางศาสนา จักรวาลวิทยาที่เก่าแก่มากของไทย ว่าด้วยเรื่องภพภูมิต่างๆ แล้วก็ยังพบในรามเกียรติ์ด้วย มหากาพย์เรื่องสำคัญที่คนไทยรู้จักดี
อ๋อ รามเกียรติ์ก็มี
ครับ การที่ไปปรากฏตัวในวรรณคดีระดับนี้ได้เนี่ย ย่อมแสดงว่ากุมภีนิมิตไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดา แต่ต้องมีบทบาทหรือความหมายเชิงสัญลักษณ์บางอย่าง ในเรื่องเล่าสำคัญของวัฒนธรรมไทยครับ
การที่อยู่ในวรรณกรรมเก่าแก่แบบนี้ แสดงว่าเรื่องนี้ก็หยั่งรากลึกในคิดความเชื่อของคนสมัยก่อนมานานเหมือนกันนะคะ แล้วนอกเหนือจากตัวหนังสือล่ะคะ เราพอจะเห็นภาพของกุมภีนิมิตที่ไหนได้อีกบ้างไหมคะ
มีครับมี และนี่คือหลักฐานที่ทำให้เรื่องราวนี้มันดูมีมิติมากขึ้นไปอีก คือเราสามารถพบเห็นภาพวาดของกุมภีนิมิตได้ตามจิตรกรรมฝาผนังในวัดว่าอารามหลายแห่งเลยครับ
อ๋อ ตามวัดต่าง
ใช่ครับ นี่เป็นการยืนยันว่าจินตนาการเรื่องกุมภีนิมิตไม่ได้อยู่แค่ในหน้ากระดาษ หรือในวรรณคดีเท่านั้น แต่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพ ให้คนได้เห็น ได้รับรู้ แล้วก็ส่งต่อความเชื่อ หรือเรื่องราวนี้ผ่านงานศิลปะจริง
ๆ อืม
ๆ มันสะท้อนว่าสัตว์หิมพานต์ชนิดนี้ เป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรม และจินตนาการของคนไทยมานานมากแล้วครับ
น่าทึ่งมากเลยค่ะ จากตัวอักษรในวรรณคดี สู่ภาพวาดบนฝาผนังวัด สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย กุมภีนิมิตก็คือสัตว์ผสมที่พิเศษมากๆ ท่อนบนเป็นเทพ ท่อนล่างเป็นจระเข้ เป็นตัวแทนของการรวมสิ่งที่แตกต่าง
ครับ อาจจะหมายถึงความหลากหลาย หรือการรวมพลังอำนาจก็ได้
แล้วก็มีที่เยือนจริง ๆ ทั้งในโลกวรรณกรรมและศิลปะของไทยด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย มันก็ชวนให้เราตั้งคำถามต่อยอดไปอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ดูเหมือนจะขัดแย้งกันอย่างสุดขั้วเลยนะ ความเป็นทิพย์อันสูงส่ง กับความเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ดูน่าเกรงขามอย่างจระเข้
ค่ะ ใช่ค่ะ มันดูต่างกันมาก
เอามาไว้ในร่างเดียวกันได้ แบบลงตัวด้วยนะ มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองของคนโบราณที่มีต่อธรรมชาติหรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงมุมมองต่อความสมดุล
ใช่ครับ ความสมดุลหรือการยอมรับการอยู่ร่วมกันของสิ่งที่มันแตกต่างหลากหลายมาก ๆ แบบสุดขั้วได้บ้างไหม
อืม
เป็นคำถามที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ ชวนให้ไปสำรวจต่อในเชิงสัญลักษณ์วิทยา หรือคติชนวิทยาได้อีกเยอะเลยครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ ต้องขอบคุณข้อมูลเชิงลึกวันนี้มากเลยนะคะ
ยินดีครับ